สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนทุกคนมาถักเสื้อลายใหม่ดาวิกากันค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะเราจะใช้ไหมพรมแบมบูนะคะ เส้นเล็กเบอร์ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์ สี่ทับศูนย์ นะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะทำปลายไหมให้เป็น ปมก่อนนะคะ แล้วถักโซ่ ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ไว้สำหรับ ผูกโบ ผูกเป็นโบที่คอนะคะ การถักโซ่ก็คือการ ควักไหมลอดผ่านหัวเข็มนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะ ถัก X ลงในหลักที่สองนะคะ การถัก X คือการแทงลงไปในหลักนะคะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านสองหัวมันเข็มค่ะ เราก็ถัก X ไปในทุกๆหลักเลยนะคะ จนจบแถวค่ะ ค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งก็คือครึ่งของเราคือตัวมาร์กสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็จะนับจาก ข้างซ้ายไป สิบแปด หลัก ข้างขวาไป สิบแปด หลักนะคะ รวมกันก็คือ สามสิบหก หลักนะคะ เสื้อตัวนี้อก สามสิบสอง นะคะ ใครอยากได้ ใหญ่กว่านี้นะคะ สามารถเพิ่มตรงหลักนี้ได้ค่ะ ขยายจาก สิบแปด เป็น ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบสอง ต้องให้เป็นคู่นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะคะ โดยเราจะทำปลายไหมให้เป็นปมก่อนนะคะ แล้ว มาถักที่หลักแรกเลยค่ะ แทงเข็ม ลงตรงหลักนะคะ แล้วก็ควักปมขึ้นมาค่ะ ถักโซ่สี่หลักนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะถัก F ลงในหลักที่สองนะคะ ก็คือเราจะเว้นหนึ่งหลักแล้วก็ถัก F หนึ่งหลักนะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็เว้นหนึ่งหลัก แล้วก็ไปถักในหลักถัดไป ถัก F ลงในหลักถัดไป ถักโซ่หนึ่ง เราก็จะถักโซ่หนึ่ง F โซ่หนึ่ง F ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวเลยค่ะ จบด้วยหลัก F นะคะ ค่ะเมื่อถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่ สี่หลักค่ะ แล้วก็พลิกชิ้นงาน จากนั้นนะคะเราก็จะถัก F ลงตรงโซ่หลักที่หนึ่งข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งค่ะ ถัก F ลงตรงระหว่าง F สองหลักแล้วก็คือบนหลักโซ่นะคะ ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถัก F โซ่หนึ่ง F โซ่หนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะถัก F ลงบนหลักโซ่หนึ่งข้างล่างค่ะ ถักนี้ให้ไปถึงตรงกลางนะคะ ค่ะเมื่อถึงตรงกลางนะคะ เราจะถัก F หนึ่งหลักค่ะ แล้วถักโซ่หนึ่ง หลังจากนั้นถัก F ลงในหลักเดิมนะคะ ก็คือจะถัก F หนึ่งหลักโซ่หนึ่งหลัก แล้วก็ F อีกหนึ่งหลักลงตรงหลักเดิมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักตามปกติค่ะ มาถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถัก F ลงบนโซ่หลักที่สามนะคะ หลังจากนั้นถักโซ่สามค่ะ ถักโซ่สี่หลักนะคะ แล้วถักเหมือนเดิมไปเรื่อยๆค่ะ แปดให้ได้แปดแถวนะคะ สีขาวนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาต่อด้วยสีดำนะคะ ค่ะเรามาต่อด้วยสีดำนะคะ โดยที่เรายังไม่ต้องปิดตัวหลัก F ข้างล่างนะคะ แล้วก็ควักไหมสีดำมา ถักโซ่สี่หลักค่ะ แล้วก็มัดตรงปลายไหมนี้ให้เรียบร้อยนะคะ มัดให้เป็นปมเลยนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะถัก F ลงในหลักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่หนึ่ง F ลงในหลักโซ่หนึ่ง ในหลักถัดไปค่ะ เราก็จะถักเหมือนกับที่เราถักตัวสีขาวเลยนะคะ สีดำนะคะ เราจะถักอยู่สี่หลักนะคะ ถักสีดำครบสี่แถวแล้วนะคะ เราก็มาต่อที่ถักสีขาวค่ะ โดยเราจะถักสีขาวอยู่สี่แถวเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถักสีดำต่ออีกสี่แถวเนาะ แล้วก็ถักสีขาวอีกหนึ่งแถวปิดท้ายนะคะ ถักเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ตรงนี้ก็มัดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เมื่อเราถักครบหมดแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มที่สีขาวหนึ่งแถวแล้ว เราก็จะถักลายใหม่เลยค่ะ โดยหลักนี้นะคะ เราก็จะถักโซ่สี่เหมือนเดิมเนาะ เราจะถัก F ลงระหว่าง ระหว่างตัว F ตัวที่สองกับตัวที่สามนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็ถัก F ลงในหลักเดิมนะคะ แล้วถัก F ลงใน ตัวที่ เราจะเว้นไว้สอง สองหลักนะคะ แล้วก็ถักตรงหลักที่สามค่ะ ก็คือระหว่างตัว F ตัวที่สองกับตัวที่สามนะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยค่ะ เว้นตัวหลัก F ไว้สองหลักตลอดตลอดนะคะ เมื่อมาถึงตรงกลางนะคะ เราก็ ถักแบบเดิมเลยค่ะ ก็คือ เอฟ หนึ่ง โซ่หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ตรงหลักเดียว ตรงหลักเดียวกันนะคะ ค่ะ เมื่อมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ถัก เอฟ หนึ่ง โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ เอฟ อีกหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่สี่หลักนะคะ แล้วก็พลิกชิ้นงาน ถัก เอฟ สองหลักนะคะ ลงไว้ในหลักเดิมเนาะ หลักข้างล่างนี้นะคะ หลักโซ่หนึ่งข้างล่างนี้ สอง เอฟ แล้วก็ถักโซ่สองนะคะ ถักอีก สอง เอฟ ลงในหลักเดิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะถัก หนึ่ง เอฟ ลงตรงหลักถัดไปค่ะ ก็คือระหว่าง สอง เอฟ ที่ติดกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือ สอง เอฟ แล้วก็โซ่สอง สอง เอฟ ลงในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็ สอง เอฟ โซ่สอง สอง เอฟ ลงในหลักเดียวกัน แล้วก็โซ่หนึ่ง เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวเลยเนาะ ค่ะ แล้วก็ขึ้นสีใหม่นะคะ แล้วก็ขึ้นด้วยสีดำเนาะ ถักโซ่ สามหลักนะคะ ทำ มัดปลายไหม ให้เป็นปมก่อนนะคะ แล้วถัก สอง เอฟ ลงในโซ่สองหลักนี้นะคะ หลังจากนั้นถักโซ่สองหลักค่ะ แล้วถัก สอง เอฟ ลงในหลักเดิมค่ะ ใครอยากให้หนากว่านี้นะคะ สามารถที่จะเพิ่มตัว F สองหลักให้เป็นสามหลักได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะควักไหมแล้วก็สอดเข็มจากข้างหลังมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ ควักไหมพรมถัก F แบบนี้ค่ะ เราต้องดูฝั่งให้ดีนะคะ ว่าเราจะเลือกฝั่งไหนอยู่ด้านหน้าด้านในนะคะ แล้วถัก สอง เอฟ โซ่สอง สอง เอฟ ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ควักจากข้างหลังนะคะ ควักไหมพรมมาจากข้างหลังถัก F แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก สอง เอฟ โซ่ โซ่สอง สอง เอฟ แล้วก็ ถัก F แบบควักนะคะ ค่ะ เมื่อมาถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะแทงเข็ม ลงตรงโซ่หลักที่สามนะคะ ถัก F หนึ่งหลักนะคะ แล้วถักโซ่ สามหลักนะคะ พลิกชิ้นงาน ถัก สอง เอฟ ลงในหลักโซ่สองนะคะ เราจะถักเหมือนเดิมเลย ถักโซ่สองค่ะ แล้วก็ ถัก สอง เอฟ เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะดูค่ะ ว่าตัวหลัก F ของเราอยู่ด้านหน้าแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะแทงเข็มไปข้างหลัง แล้วก็ย้อนกลับมาข้างหน้า ควักไหม ถัก F ตามปกติค่ะ ก็จะ ถักตัว F นี้ให้นูนนะคะ เราก็จะถัก สอง เอฟ โซ่สอง สอง เอฟ ลงในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็ ถัก F ตัวเดียว ซึ่งเป็นตัว F แบบควัก หน้านะคะ แบบควักหน้าควักหลังเนาะ ก็แล้วแต่แต่ละแถวนะคะ ว่าแถวไหนอยู่ข้างหน้าแถวไหนอยู่ข้างหลังเนาะ อันนี้คือแถวแถวนี้อยู่ข้างหน้านะคะ เราก็จะควัก ไปข้างหลังแล้วก็มาข้างหน้านะคะ ทำนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนจบแถวเลยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ถัก สาม เอฟ โซ่สอง สาม เอฟ โซ่สอง นะคะ ก็จะหนา ก็จะชิ้นงานก็จะหนาขึ้นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ ยังคงถักสีดำอยู่นะคะ เราจะถักสีดำอยู่สามแถวเนาะ เราถักโซ่สี่ สี่หลัก แล้วก็ถัก ถัก F ลงตรงหลักเดิมนะคะ ก็คือหลักเดียวกันกับหลักโซ่นะคะ อันนี้เราจะขยายแถวแล้วนะคะ ขยายหลักเนาะ แล้วถัก สาม เอฟ เหมือนเดิมตรงโซ่สองหลักนะคะ สาม เอฟ แล้วโซ่สอง แล้วก็ สาม เอฟ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ดูให้ดีว่า F ตัวเดียวเนี่ยค่ะ มันอยู่ ทางไหนนะคะ เราก็ถัก ควักไปทางนั้นนะคะ แทงจากข้างหลังมาข้าง ข้างหน้าแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ถักให้ครบสามแถวนะคะ สีดำ ค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนสีเป็นสีขาวต่อนะคะ ถักโซ่สี่หลักค่ะ พลิกชิ้นงานนะคะ แล้วก็มัดปลายไหมตรงนี้ให้เป็นปมนะคะ เราจะถัก สาม เอฟ ลงในหลักโซ่หนึ่งข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่สองค่ะ สาม เอฟ ลงในหลักเดิมนะคะ อันนี้คือเราขยายหลักแล้วนะคะ ก็จะได้ หนึ่ง หนึ่งลายตรงนี้เนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ ถักแบบควักหลังนะคะ มาข้างหน้าแบบนี้เนาะ ตรง F หลักแรกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็คือ สาม เอฟ ตรงหลักโซ่สองหลักนะคะ แล้วก็โซ่สอง สาม เอฟ สองหลักนะคะ สาม เอฟ ตรงหลักเดิมเนาะ แล้วก็ควัก แทงเข็มลงมาข้างหลังไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นลายแล้วเนาะ เราก็ถักให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็จะมาถักลายริมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะถักโซ่สามขึ้นมานะคะ แล้วถักโซ่อีกสามหลักค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะแทงเข็มลงไปในหลักที่สามนะคะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านสองหัวบนเข็มค่ะ หลังจากนั้นถัก F ลงตรงหลักโซ่หนึ่งข้างล่างนะคะ แล้วถักโซ่สามหลักค่ะ ถัก F ตรงโซ่แบบนี้นะคะ เอ่อ ตรงบนตัวหลัก F นะคะ แล้วถักโซ่สามเนาะ หลังจากนั้นเราจะแทงเข็มทะลุสองเส้นแบบนี้นะคะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านสองหัวบนเข็มค่ะ หลังจากนั้นเราจะไปถัก F ตรงหลักโซ่สองหลักค่ะ แล้วถักโซ่สามหลักนะคะ ตรงลายริมนี้นะคะ ใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ เสื้อก็ออกมาสวยอยู่ค่ะ เราจะจบด้วยสีดำนะคะ แล้วก็ทำถักลายด้วยสีขาวนะคะ แล้วเราก็จะถัก F แล้วก็โซ่สามอยู่ สามหลักนะคะ ถักลายแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยจนจบแถวค่ะ ใครจะถักลายริมแบบนี้หรือแบบไหนก็ได้นะคะ ส่วนเชือกผูกด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวเสื้อก็ถักเหมือนที่เรา ถักเชือก ถักที่ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือตรงคอนะคะ คอเสื้อเนาะ ก็คือโซ่ตามจำนวนที่เราต้องการ แล้วก็ถัก X ตลอดทั้งแถวค่ะ ค่ะนี้เราก็จะถักลายริมตรง ตรงที่ ด้านหน้านะคะ ก็คือตัว หลังจากคอลงมานะคะ เราจะทำปลายไหมให้เป็นปมนะคะ แล้วก็ควักขึ้นมาในหลักแรกเลยนะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ถัก X ลงในหลักเดิม หลังจากนั้นเราจะถัก หก เอฟ ลงในโซ่ ลงในช่องถัดไปนะคะ ตรงนี้เนาะ เว้นหนึ่งช่องไว้นะคะ แล้วก็ถักในช่องถัดไป ถัก หก เอฟ นะคะ ตัวลายริมตัวนี้นะคะ สามารถเอาไป ทำ ไป ถักข้างล่างตัวเสื้อได้นะคะ เป็นชายเสื้อได้เนาะ เมื่อถักได้หกหลักแล้วนะคะ เราก็จะถัก X ลงใน ในช่องที่สองนะคะ เว้นหนึ่งช่องไว้แล้วก็ไปถักในช่องที่สองนะคะ จากนั้นเราก็จะถักเหมือนเดิมเลยค่ะ เว้นหนึ่งช่องแล้วก็ถัก หก เอฟ นะคะ ถักอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึง ตัว ตัวลาย สีขาวนี้นะคะ สีขาวสีดำนี้เนาะ ท้ายแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่สามหลักค่ะ แล้ว มาเลื่อนห่วงตรงหลักแรกนะคะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านสองห่วงบนเข็มค่ะ <coughs> หลังจากนั้นเราจะเลื่อนห่วงตรง ตัวหลัก X นะคะ แล้วไปเลื่อนห่วงตรงหลัก F หลักแรก จากนั้นถักโซ่สามหลักค่ะ แล้วมาเลื่อนห่วง ตรงข้างล่างนี้นะคะ ที่เราเลื่อนห่วงเมื่อกี้นี้นะ แล้วเลื่อนห่วงในหลักถัดไปค่ะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่สามค่ะ เลื่อนห่วงตรงหลักเลื่อนห่วงข้างล่าง ไปเลื่อนห่วงในหลักถัดไปค่ะ ถักโซ่สามนะคะ เลื่อนห่วงค่ะ เลื่อนห่วงสองครั้งนะคะ แล้วถักโซ่สามค่ะ หลังจากนั้นเลื่อนห่วงตรงหลักที่เราเลื่อนห่วงค่ะ แล้วไปเลื่อนห่วงตรงหลัก X นะคะ หลังจากนั้นข้ามไปเลื่อนห่วงในหลักถัดไป ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ